ม่นจ้ะคมเนาะจ้ะ
แบบแน่นเลยเด้นี่
หอนนะ เห็ดหอน
เฮ้ยเห็ด
รุ่นแกงรุ่นซุปเนาะจ้ะ
ครับผมมีทั้งแกงทั้งซุปเด้อครับ
แม่นจ้ะ ตัวนี้อ่อนงามแฮะ
เห็ดเดือสวยเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
งามบ่บ่มีหมองตีเลยครับตัวนี้
ตาที่สองเด้อจ้ะ
ครับ
สองจักสิเต็มจักบ่เนาะ
บ่โหหาไปเรื่อยๆครับผมหลุนน้ำหลวงน้ำล้านหมดนี่
ลุ้นนำกันเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกันได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจ้ะมาเลาะหาเห็ดบดเห็ดลมเด้อจ้ะกับพ่อกันได้วันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับภาพพญายแม่ใหญ่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับผมมาเข้าป่าหาเห็ดครับผม พี่กัดไม้ครับผมบ้านสังหอมหมู่เจ็ดตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมมาเห็นเห็ดแล้วครับก้อนแหลกแหกมัน
งามเนาะจ้ะ
ครับผม
เป็นเห็ดคอนสีเนาะจ้ะ
ครับฮอนซี่เด้อครับงามครับผม ออกใหม่ๆครับผม
อ่อนๆดอกหนาๆเนาะจ้ะ
ดอกหนาๆงามๆ
ไปลุ้นไปชมน้ำกันเนาะจ้ะ
ครับผมไปลุยน้ำหลุงน้ำล้านเบิ่ง
โอ้ยเอามือ
วันนี้สิได้เฮ็ดหยังแหน่
มือลงบ่ได้
บางเทื่อก็ อาจจะพอเฮ็ดเผิงเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเพราะว่าฝนตกมาหลายวันแล้วครับผมสองสามมื้อเลย ก็มีโอกาสครับผมมีโอกาสว่าเฮ็ดเผิงสิออกแต่ว่าลูกหลานบ่ทันเห็นครับต้องหาไปก่อน บางเทื่อก็บ่เห็นเนาะ
เดินเสืออะไรอยู่เนาะจ้ะ
แต่ว่าเห็นแต่เสื้อเพิ่นครับผม
เอาเลยเนาะ
บ่เอาดอกดอกน้อยเอา ดอกคือควรกัน จงไว้ ดอกไว้บ่งามก็บ่เอา
หมดหลาย กัดขนาดเลย ไป
ก้อนแรกครับ
ก่อนแรกเด้อจ้ะ
ไปเป็นกันต่อครับ
เห็ดบดเด้อจ้ะ ดอกยังงามเนาะจ้ะ
ครับ
กำลังออก
คอนนี่คอนสี่เด้อครับ
งามเนาะจ้ะ
ดอก
อ่อน
งามขาวๆครับผมตัวนี้
หนาเนาะจ้ะ
นะ ซ้ำใบหูเนาะ
จ้ะ พอดีแกงแสบ
พอดีอ่อน เออดอกงามเลยดี คือเห็ดอยู่ดอกก่อนนี่ ดอกมุก ดอกหน้าขาใหญ่ เห็ดบดคอนสี่เนาะน้องเพชรเนาะ
จ้ะ
ไป
ออกง่าย
เก็บโลด ในงาในงาเด้อครับนี่
แม่นจ้ะ
เอ้ยงามงาม เอาไว้คือเก่างาเพิ่น
อ่อนเด้อจ้ะ คอยเล็มเนาะจ้ะ
ครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดมันออกบ่หนาครับผม
ดอกหน่อย พี่อาจ
อู้ก็น่าจะเอา
อืมค่ะ มันก็ออกงามงาเนาะ
ครับงาหักงาโคนสี่สี่ทั้งสี่ สี่ไง เก็บเห็ดน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับ นี่นี่ นั่นดอกหนึงคือบานงามเลย
เอาเลยล่ะ
นี่นี่ บาด คือถอนได้จังมาหาเนาะ มาหาก็ให้เห็นแนวนี้แน่ แต่ยังไข่อยู่
แต่ว่าก็ออกบ่ทีเนาะจ้ะ
ครับผม
เอาจ้ะ
บางทีก็ว่าแต่ได้เก็บก็มีแห้ง เห็ดงามๆครับผม
เอาทางใดแล้วก็
เอาทางไหนก็เอาโลด พอดีแกงครับผมสำนึก
แม่นจ้ะ
นั่น
โอ้ย ท้องห้องบ่
เพิ่นเริ่มเลย
ออกน้ำงาเนาะจ้ะ
ครับปลายขอน เอาอยู่บน
เอาแล้วเนาะ
นี่ดอกนึง นี่ถือว่างามเนาะงามนี่
แม่นจ้ะ
ครับตอนนี้ก็
แกงได้
ครับงามอยู่ครับ
พี่อ้าย อุ้ย
งามบ่
งาม
แต่ว่าเพิ่นก็อยู่คับแคบในเด้อครับ ขอโทษขออภัยนำครับเอา จังสีงามเนี่ยเก็บได้ไวเนาะ
ขึ้นตาเนาะจ้ะ
ขึ้นตาครับคะแนน
รู้อาย
อืม
ทางไหนพี่เนาะ
ข้างในดิ
กล่องเข้ามา ออกน้ำงา
เครื่องมีบ่
บ่บ่ทันได้เลาะ
เดี๋ยวเอาให้เบิดก่อน โอ้เกลือ มือขาดเบิดเลย
เป็นออกโคกแฮะ
ตัวนี้คอนเพิ่นเด้อครับบ่บ่แม่นปลายเนาะ
แม่นจ้ะต้นคอน
ครับ ครับปลายเก็บมาแล้วครับผม
ดอกหนาอยู่เนาะจ้ะ
ครับคอนซี่คือเก่าครับผม เก็บเลย ดอกงามอยู่เนาะน้องเพิ่น
จ้ะ
เดี๋ยวกระตา ครับผมก่อนไป เอ
อุ้ย้
ย งามงามงาม
สวย
สวยสวย
พอดีแกงแซ่บซุปก็แซ่บเนาะจ้ะ
ครับผม ซุปก็ได้แกงก็ได้ครับผมคะแนน พอดีครับผม ได้หลายพร้อม เพราะว่าเพิ่นดอกไง
แม่นจ้ะ
ครับ
เก็บก็ขึ้นตา
เป็นตาเร็วครับผม เอ้ยหนาจืดเลย งามแฮะ ปุ่นน้องเพื่อนปลายหนึ่ง แม่นวัน ปลายหนึ่ง เก็บ
โอ้ย
พอได้เก็บพอได้บายอยู่ครับผม
เพิ่นดื้องาน
พี่พี่ นั่นน่ะไป
เป็นจั่งใด
ดอกงามดอก
ดอกหนา
ขอนแคนหินเด้อครับ
เป็นสันเลย
อุ้ย ขนาดย่ำย่ำย่ำฝนครับบ่แม่นย่ำหนาว พี่ทั้งไตพี่อีแม่
เดี๋ยว
งามแฮะ
เป็นยามหนาวนี่เนาะ
ย่ำหนาวนี่ดอกง่ายๆครับผมอวบๆครับผม อุ้ยคักบ่บาด
อือ
นี่นี่ นี่มาเบิ่งแน่นี่ อิหยังเป็นจังซี่
เฮ็ดติล่ะนี่
อุ้ย
พูดนะ
มันคืองามแต่อีแม่
อ่อนเด้อจ้ะ
แกงกินผู้เดียวสิบดอกเหลือเลยนี่ <laughs> ดอกงามแห้งครับผมนี่นี่น้องเพชร เดี๋ยวก่อนเนี่ยเสียดายเพิ่นนี่
นี่บ่
เออ นั่นละนั่นละ
หาอึดได้งานนี่ ว่าแต่สิบ่มานเนาะจ้ะ
มานแล้วเด้อครับมื้อนี้โซกเข้าคางแล้วครับค้างเราเอ็นกลางเลย อาหารทิพย์ครับผม อาหารเทวดาจัดให้ครับผมสร้างขึ้นมาให้มนุษย์ บ่มีสารพิษบ่มีหยังครับผม
บ่มีสิ่งเจือปนเนาะจ้ะ
ครับผมกินดิบก็ได้ ดูดอกตัวนั้นคือคำๆเพิ่นอยู่ในโฮมบ่
แม่นจ้ะคุณ
นั่นเอาตัวนั้นก็ นี่ละขอนเก่านี่ละ
บ่เห็นบ่ล่ะ
นี่ เพิ่นจะคำแน่ครับเพิ่นอยู่ในโฮม
แม่นจ้ะแต่ว่าอ่อนงามเด้อจ้ะ
ครับอ่อนเด้อครับ หอมแกงหอมคือเก่าครับผมแซ่บเหมือนเหมือนกัน นี่แม่ข้างไก่ อุ้ยทางฝุ่นก็งาม สวยสวย สารก็คอยแผ่นกล่องมาให้เบิ่งครับผม แต่สิเป็น นี่นี่น้องเพชรเอาแต่นี้ จังสีอันเป็นตะเบิงครับผม แต่สีงาม
เห็นบ่
เห็นเดี๋ยวเก็บเลย
ดอกหนาๆเนาะจ้ะ
อืม
เต็มตาเลย
แมนเพิ่นเลยตัวนี้
ออกหลายเติบนะจ้ะขอนตัวนี้
ครับ ออกไข่แน่อยู่ครับ
คือขวนแน่
คือขั้ว คือเห็ดระบาด คือทอดคือทอดครับผม คือทอดแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม
เมื่อวานก็ได้คลิปบ่ยาวเนาะจ้ะ
เมื่อวานได้คลิปบ่ยาวครับแต่ว่าคอมเมนต์เมื่อวานท่านได้ตอบอยู่ครับผมต้องขอโทษขออภัยนำเพราะว่าฟ้าวรีบเร่งขึ้นมาแน่นอนน้องเพชรเนาะ
จ้ะ
ครับ กดแล้วเด้อครับกระตาเริ่มกดแล้วครับ นี่
กดแห้งบ่ได้
นี่เบิ่งใกล้ๆครับผม
อย่างเพิ่นซ้ำ
นี่ อือพออีแม่ มาพอเฮ็ดงามแล้วบาดนี้
แม่อีพ่อย่างจนเมื่อยจังเห็นเนาะจ้ะ
ครับ นี่ กระตาเต็มเลยครับผม
ไปเอาอยู่หันอีก
เสียดายเลย
เอาแล้ว ย่างเมื่อยเถอะ
พี่ทั้งพี่น้ำอีแม่ นี่นี่นี่ ไปยากแน่เด้อครับผม เพราะว่าหก
ย่างเมื่อยจะได้สร้างสิเห็น
พอได้เศร้ามีแห้งน้ำครับผมเห็นเห็ดนั่นนั่นทั้งหลังดอกนึง
เอ้ย
ในงาแขวนหินนั่นเออในมือเจ้านั่นงานนำเข้าไปนั่น เนาะ
บ่เห็น
อืม มาเลย มาพอเฮ็ดก็ได้เศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งครับผม
กันบ่พอเฮ็ดกันย่างเนาะจ้ะ
ย่างกินน้ำเบิดพูละสองขวดเลย อะไรไข่ย่อย
เอาน้ำมาสี่ขวดห้าขวดก็บ่พอ
<laughs> แดดแห้งครับช่วงนี้
โอ้ยงามเนาะจ้ะ
งามดี
สูบแสบเด้อจ้ะ
ว่ามันกระตาสองสิทำงานบ่อีแม่
คืออยู่ดอก
เอา เอาออกมาทำงานซะ
เมื่อยบ่
เมื่อยย่างย่างหลายกับเมื่อย ห่อนแดดเนี่ย
เอา
ครับห่อนเมื่อยเมื่อยบันไดก็สู้อยู่เด้อครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม
เอาเฮ็ดบ่ ยานมันเอาเฮ็ดอยู่เนาะจ้ะ
เฮ็ดสิออกเฮ็ดดินสิออก เอาเฮ็ดเรือเอาฝนอยู่นี่ ครับผมกระตาที่สองครับ ไป ลุ้นกันต่อครับผม
พออีกแล้วเนาะจ้ะ
ครับงามๆครับผม
อืมตัวนี้อ่อนงามแฮะ
เห็ดเหลือสวยเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
งามบ่บ่มีหมองตีเลยครับตัวนี้
ตาที่สองเด้อจ้ะ
ครับ
สองจักสิเต็มจักบ่เนาะ
บ่โหหาไปเรื่อยๆครับผมหลุนน้ำหลวงน้ำล้านมื้อนี้
ลุ้นนำกันเด้อจ้ะ
มันส่งสีมันอยู่ดอกคือ
แม่นจ้ะเพราะว่าเต็มละตาหนึ่ง เป็นบ่
เก็บไว้ทั้งเทิงนั่น
อ่อน
ปวดสองดอก
สองสามสี่ดอก
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วจ้ะ แดดเนาะจ้ะ
ครับ มาปล่อยคอนไม้เด้อครับ
แม่นจ้ะงามนะจ้ะ
ครับผมนี่เห็ดงามๆครับผม เอ้ยเห็ด
แกงแสบแน่รุ่นนี้
อ่อนๆครับผม ถึงว่าคอนบ่บินก็ ถือว่าออกแน่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะเรื่อยๆเนาะจ้ะ
ครับผม พ่อได้เก็บพ่อได้บายพ่อได้กำอยู่ครับผม กำมับกำมับจังหน่อยนี่เห็ดละโงก พูด พูดช่องดอกอยู่ไกลเติบ เอาเนี่ยเสียดายเลย เออ งามๆอยู่
ดอก
ดอกงามเนาะ เก็บ งามๆครับผม
มันอ่อนเนาะจ้ะ
แม่นครับ ข้างค้อนก็มีเด้อ ครับผมก็ได้ ลงจากหลังคู่แล้วครับ เมื่อยแห้ง มันเป็นกำลังมาเด้อครับผม โอ้ย มื้อนี้ก็คือสิได้สองกระตาเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันได้สรุปยอดครับผม เอาลงจากหลังผู้นี่ก็สิได้สองกระตาเด้อครับนี่ เพราะว่าสั้นแห้ง ระยะทางก็ย่างก็หลายกิโลอยู่ครับมื้อนี้ รวมๆแล้วก็สิหลายกิโลเนาะน้องเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เพิ่นคัดไว้อย่างดีครับผม ตัวนี้เฮ็ดกระตาใหม่ กระตาที่สองเนาะ
ตาสอง จ้ะ
ตัวนี้ก็เต็มแล้วครับไป ครับผม ได้เวลาแล้วครับ
ลาอวยเนาะจ้ะ
ครับเฮ็ดกะ
โศกมันอยู่เนาะจ้ะ
สุกมัน เต็มกระตาครับผม ตัวนี้อัดลงครับ
แม่นจ้ะคมเนาะจ้ะ
แบบแน่นเลยทีนี้
หอนนะ เฮ็ดหอน
เฮ้ยเห็ด
รุ่นแกงรุ่นซุปเนาะจ้ะ
ครับผมมีทั้งแกงทั้งซุปเด้อครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับสองตา งามๆเนาะ
จ้ะโศกมันอยู่เด้อจ้ะ
ครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับ ขอบขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้อยู่หมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลุงให้หลาน ไปโดนๆครับผมอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ